หากใครกำลังสนใจเติมเกมในราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง 28,000 คน หรือ Website ได้ 2 ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง 35%หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน QR Code ตรงมุมขวาบนของคลิป
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Cookie Run Tower of Adventure นะทุกคน ก็สำหรับโหมด Tower Arena นะทุกคนสำหรับเจ้าตัว Frost Rock เนี่ยคืออยากจะให้ระวังหน่อย ซึ่งถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่าเล่นตัวมันใน Tower Arena นะ skill มันแรงก็จริงแต่จะแพ้ item เจ้าตัว Dot Hole เนี่ยกับแคปซูลเป็นพิเศษ ให้สังเกตดูนะ พอผม ulti ปุ๊บฝั่งตรงข้ามมันโยน Dot Hole เข้ามา ซึ่งหลุมเนี่ยจะทำให้ ดูดอยู่ตรงกลางแทบจะไม่ไปไหนเลย แต่วิธี หลีกเลี่ยงก็คือสามารถ พุ่งออกจากวงได้โดยใช้พุ่งหนึ่งครั้งเปลี่ยนตัวละครแล้วก็พุ่งนะทุกคน แต่ถามว่าจะเสียเปรียบยังไง เนี่ยคือพุ่งออก ถ้าอยู่ในช่วง ulti ของฟอร์ล็อกเนี่ยก็คือเรียบร้อยเลย ไม่พุ่งออกก็คือโดนดูดแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนตัวละคร ulti ฟอร์ล็อกอยู่ แบบสมมติอยู่ครึ่งหลอดเนี้ยก็คือหายไปเลยนะทุกคน อันนี้คือข้อเสียสำหรับเจ้าตัวฟอร์ล็อก ซึ่งถ้าเจอฟอร์ล็อกใน arena เนี่ยคือบอกเลยนะ กินหมู กินหมูมากทุกคน อันนี้ข้อควรระวัง ส่วนแคปซูลก็สามารถใช้ได้ แต่ต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยว่า ฝั่งตรงข้ามใช้ skill เรียง skill เป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะ มี support แล้วก็มีเจ้าตัว mage เนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะเรียง skill กันอยู่แล้วพอเปลี่ยนเป็นตัวหลักอ่ะก็โยนเจ้าแคปซูลเข้าไปเลย ไม่ให้ตัวหลัก ulti ได้นะทุกคน แต่ฟอนต์ล็อกเนี่ยคือ ulti มาปุ๊บโยนปุ๊บเรียบร้อยเลย ถ้าเจอดอทโทนี่เรียบร้อยแน่นอนทุกคน อ่ะ อย่างนี้มาดอทโฮสองอันเลย ulti ปุ๊บเนี่ยมันชอบโยนดอทโฮเข้ามานะทุกคน แล้วก็ขยับไปไหนไม่ได้ ถ้าโชคยังดีก็จะเป็นแบบนี้ คือ ไม่สามารถขยับได้เลย อ่ะฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมโยนเข้าไป มันจะตีบอสก็ตีไม่ได้ อันนี้คือโชคร้ายมาก ถ้าอยู่ห่างจากบอสแล้วโดนดอทโฮเนี่ย วิธีแก้ถ้าเป็นผมนะ ผมยอมทิ้ง ulti ฟอนล็อกเลย แล้วก็เปลี่ยนตัวละครพุ่งออกจากวงนะทุกคน อ่ะ นี่คือวิธีแก้สำหรับเจ้าตัวดอทโฮ ถ้า ulti ฟอนล็อกไม่ได้ ulti อยู่นะ สามารถ ดิ้นหลุดออกมาได้ แต่ถ้า ulti เนี่ยคือต้องดูสถานการณ์ว่าถ้า อยู่ไกลกับบอสเนี่ย ก็ต้องยอมทิ้ง ulti ฟอนล็อกนะ บอกเลยว่า ulti ฟอนล็อกเนี่ยคือแรงแรงมาก มากจนแบบ แล้วยิ่ง skill นี่ยิ่งแรงมากทุกคน แต่ ไอเทมแคปซูลนี่ก็ช่วยแก้ขัดได้ แต่ไม่เท่าดอทโฮแน่นอน ดอทโฮนี่เจอพวก สาย slash นี่คือ โอ้โห กินหมูมากทุกคนส่วนใหญ่นะ แต่ฟอนล็อกเนี่ยคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวมัน ulti ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ แต่โดนขัดทีก็แย่เลยนะ โดนอีกแล้ว มันโดนน็อตโฮมาละ แบบเนี้ยควรทิ้ง อันนี้ผมลืมสละทิ้งด้วย ก็จะเสียเวลามากกว่า อ่ะ ดิ้น อ่ะผมหลุดแล้ว แต่ฝั่งตรงข้ามไม่หลุดนะ ไม่ยอมดิ้น แต่ดอทโฮก็ ถ้าเจอพวกสายยิงไกลก็ ช่วย ได้หน่อยหนึ่งอะแต่ต้องให้ดึงให้คู่ต่อสู้อยู่ตรงในหลุมเนี่ยแหละ แต่ถ้าสายสแลชนี่บอกเลยว่าเรียบร้อย และยิ่งเป็นตัว ฟอนล็อก เรียบร้อยเลยนะทุกคน เอ้า อันติไม่โดนอีก ส่วนใหญ่ไอเทมที่ใช้หลักๆผมจะใช้ ดอทโฮกับแคปซูลน่ะสองอันแรกเลย อันที่3แล้วแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะให้จบเกมไวก็2เกมแรกอะทุกคน ถ้า ยังสูญสีนี่โอ้โหบอกเลยว่าลำบาก อ่ะฝั่งนู้นโอ้ขยับไม่ได้โดนน็อตโฮ จริงๆตอนนี้ damage ผมสู้มันไม่ได้ด้วยนะแต่เมื่อกี้โดนออโทเข้าไปฝั่งนู้นเลย เสียเวลาไปประมาณ ถ้ารวมได้ประมาณ7วิทุกคน ดอทโท5วิแล้วก็ยังไม่รวม stun อีก2วิ 2.5 นะ ประมาณ 7.5 วิ เนี่ยพอมาเล่นหนามทุเรียนนะทุกคน damage คนละเรื่องกับเจ้าตัวฟอนล็อกเลยฟอนล็อกป่านนี้ผม จบเกมไปเรียบร้อยแล้ว เป็นเกมที่ยาวนานมาก อย่างถ้าเล่นตัวระยะยิงไกลเนี่ยดิ้นออกได้นะแต่อันนี้ น่าจะกดไม่ทัน แต่ความเสียหายไม่เท่าตัวระยะใกล้แน่นอนสำหรับดอทโอ ดิ้นออกมาแล้ว ก็หลักๆประมาณนี้ทุกคนสำหรับ โหมด Tower Arena ข้อควรระวังสำหรับเจ้าตัวฟอนล็อกนะ ตอนนี้ผมก็กำลังทำเพจ Facebook ก็อย่าลืมมาช่วยกดติดตามด้วยคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณเก่งก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ